ท่านผู้ชมล้างถ้วยอยู่เด้อ ยายล้างถ้วยเด้อสวัสดีปีใหม่จ้า
คุณยายว่าสวัสดีปีใหม่นะคะก็
งรวยๆถูกหวยลอตเตอรี่
จ้า อ่ะ เดี๋ยวเขาก็รอคุณยายล้างถ้วยเสร็จก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชม
เว้าเพิ่นฟังแหน่
ตัวเลขของคุณยายเข้าในชุด แล้วก็ สูตรตรงเข้าบนล่างเจาะเข้าบนล่างเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
<laughs>
อันคุณยายอยากเอามาให้ดูย่านบริว่าเจาะเขาอย่างสินะเนาะ
อืม อืม
เข้าในชุดเลยนะ
58
สูตรตรงเข้าแล้วก็คุณยายก็จะเข้า6996นะคะท่านผู้ชม
อืมแค่ท่าบ่ได้จับ
อ่ะ เจาะเข้าอีกแล้วนะคะ2 งวดติด3 งวดติดแล้ว
<laughs>
ก็ฝากช่องด้วยนะคะช่องไทย55พารวย นะคะ3 งวดติดละเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเข้ามาติดตามเยอะๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ก็ช่องแอดเรเหมือนเดิมนะคะแต่แอดเรแยกช่องนะคะก็จะมีลาว55 Channel แล้วก็ไทย55พารวย แล้วก็เลฮานอยนะคะท่านผู้ชมปัง ปังทุก สูตรทุกตัวเลขนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณยาย มาให้พรปีใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ปีใหม่แล้ว ขอให้สุขภาพแข็งแรง ให้รวยๆ ให้ปังๆทุกคน ให้อยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะใครที่มาชมนะคะก็รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงเนาะปีใหม่ขอให้มีโชคลาภนะคะ
โอ้ยมีโชคมี เนื้อแม่นางขอ เออแม่นางขอเลยเขียนอยู่น้ำปูขอให้ คักๆเด้อหมดนี้ ปีใหม่แล้ว
สูตรหางหมานะคะคุณยาย
ปีใหม่แล้วซอย
ตามต่อนะคะ
ลูกซอยหลาน ว้า
งวดที่ผ่านมาก็ปังๆนะคะใครที่ติดตามก็จะรู้นะคะว่าสูตรหวยของคุณยายเข้าต่
หัวไฟ อืม
องวดเลยนะคะสรุปคุณยายก็เข้านะคะ สรุปคุณยายแอดเลก็ลงก่อนอาทิตย์หนึ่งอยู่นะเพราะว่า บางท่านจะได้รีบไปซื้อลอตเตอรี่นะคะกลัวเป็นเลขดังเนาะ ก็สรุปเร็วลงเร็วเลยนะคะ
ผลออก สูตรนี้สูตรหางหมาเด้เนาะ
จ้ะ
เฮ็ดก็ยังลืมอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยยายก็ได้
จ้ะสูตรหางหมาค่ะ สูตรที่3นะคะ สูตรหางหมาเป็นสูตรที่3งวดที่ผ่านมาเข้าทุกสูตรเลยนะคะ แต่ว่าสูตรตรงคุณยายเจาะเน้นเข้าบนล่างเลยนะคะ
ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม เบิ่งเอา มันคือคักติตัวใหญ่ๆ จังสนุกเบิ่ง อะไรมาอีกนะคะ
อืม
<laughs> อะไรมาท่านผู้ชม <laughs> กลับกันอีกแล้ว กลับกันอีกแล้ว เป็นจังไดบัดที่นี่ มันคือมีทั้งบนทั้งล่างสั่น ป๊าดมันคือคักแต่ อ่ะ07ตัวบักใหญ่ให้เลย29 69 81 1 2ครบแล้วไป30โอ้ อย่าลืมเด้อไม่หนีเลย เอา29ตัวนี้ให้นี่เป็นกลับเป็น92กลับกัน กลับกัน เดี๋ยวเพื่อนสิกลับเองหรอกเนาะ ก็คักแต่ท่านผู้ชมค่ะ เลขกลับกันนะงวดนี้นะคะ ป้าคือคักแต่ ท่านผู้ชม
ให้ระวังเนาะเลขชนกันบนล่างก็คือ 90% เลยนะคะท่านผู้ชมก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรีบเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ ฝากคุณยายด้วยนะคะเอา
ยายจะให้3ตัว อืม อืม ยายให้
ค่ะ
ยายบ่ขี้โม้ขี้คุยหรอก อ่ะเบิ่งเอา
ก็เอาไปนะคะเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมอ่ะ
<laughs> ยายแปลกงวดนี้
มาย้ำนะคะมาย้ำตัวเลขมาแปลกๆคุณยายมั่นใจนะคะว่าตัวเลขจะเข้าเพราะว่าชนกันเด้อบนล่าง
โอ้ยมาแปลกคักแท้วะ หือ
อ่ะมาดูกันชุดบน07 18 18ชนกันนะคะเห็นไหม0770 ชน92ก็ชนเนาะยายเนาะแล้วก็30
อืม อืม
69นะคะไม่ชน อ่ะคุณยายจะเน้นที่07 29 69 81 30ใครกลัวลืมก็จดไว้นะคะท่านผู้ชม
อืม ให้เพิ่นซื้อกลับเอา
เพราะว่าตัวเลขชนกันนะคะ
เพราะว่าเลขกลับกัน
90% นะคะท่านผู้ชมคะเอาไปเป็นแนวทางนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ307 969ที่คุณยายให้มานะคะ
ยายเอาตัวนี้มานี่นี่ ตัวนี้มานี่นี่
ค่ะ
เอ้ย
ขอขอบพระคุณคุณยายนะคะที่มาให้แนวทางFC ทุกท่านนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการแชร์ให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้แอดด้วยนะคะเป็นกำลังใจเนาะเพราะว่า
เอาเด้อพ่อแม่เอ้ย
ช่องหวยรัฐบาลไทยFC ยังติดตามน้อยอยู่นะคะยัง600กว่าท่านเองนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ
อืม อืม ปีใหม่ขอให้ ปังๆรวยๆนะ